ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินท่านแนะเองใครที่เจ็บป่วยรักษาไม่หายนอนติดเตียงลองสวดคาถาต่ออายุ แล้วจะพบว่าปาฏิหาริย์มีจริง ท่านผู้ฟังคะลองดูไม่เสียหายโรคเวรโรคกรรมเจ็บป่วยรักษาไม่หายสวดคาถารักษาดู อาการเจ็บป่วยรักษาไม่หาย อาการไม่ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้นั้นมีความเชื่อต่างๆนานาที่มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือโรคเวรโรคกรรมเป็นโรคหนึ่งที่รักษาไม่หายเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลและวันนี้เราได้นำบทสวดคาถาดีๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ สามารถที่จะสวดคาถานี้เพื่อรักษาโรคเวรโรคกรรมได้ เป็นคาถาฉบับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน พระคาถาต่ออายุฉบับดังกล่าวข้าพเจ้าไม่ได้เขียนขึ้นมาเองแต่คัดลอกมาจากหนังสือสวดมนต์ที่หลวงปู่ได้มอบให้ไว้เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่บ้านตะเคียนรามบ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และประกอบกับหลวงปู่สวงได้ขอที่จะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย เพื่อให้หายจากอาการป่วยของหลวงปู่ ตัวข้าพเจ้าเองไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคาถาดังกล่าวหมายถึงอะไร รวมระยะเวลาแล้วคงจะประมาณ สิบห้า ชั่วโมงเมื่อมีข่าวว่าหลวงปู่สวงได้ละสังขาร คงจะเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาของข้าพเจ้าเองที่ขาดความพิจารณา ที่ไม่มีความคิด และไม่ได้ท่องคาถาดังกล่าวเพื่อถวายหลวงปู่จนกระทั่งวันนี้เมื่อข้าพเจ้าเห็นหนังสือเล่มดังกล่าวแล้วรู้สึกเวทนาตัวเองยิ่งนัก หลวงปู่สวงท่านเป็นชาวกัมพูชา ท่านได้เดินทางมาอยู่บริเวณอำเภอขุนหาญและอำเภอขุขันธ์แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเขตกั้นกลางระหว่างประเทศกัมพูชาได้พักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน และเวียนไปในที่ต่างๆ นานๆก็จะกลับมาให้เห็นณที่เดิมอีกครั้ง ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้น มองว่าท่านเป็นผู้มีคุณวิเศษ แตกต่างจากบุคคลทั่วไป และเรียกขานว่าลูกตาเบาะ เป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำป่าเขาลำเนาไพร หลวงปู่สวงท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่รับความศรัทธาเป็นอย่างมากกับชาวอีสานค่ะ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านนั้นก็จะเงียบสงบพูดน้อย รักความสันโดษ จึงไม่ค่อยมีใครรู้ถึงความเป็นมาสักเท่าไหร่ แต่ชาวบ้านนั้นก็จะรู้จักท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักบวชของเชื้อสายชาวเขมร ที่ธุดงค์มาตามเทือกเขาพนมดงรัก ข้ามไปมาอยู่สองประเทศ แต่หากท่านนั้นได้พบกับชาวบ้าน ท่านก็จะมักพูดให้มีความสุขสบาย ข้าวดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความพอเพียง ตลอดเวลาที่ท่านนั้นได้จำศีลที่สำนักสงฆ์แห่งหมู่บ้านไพรบึงน้อย หรือวัดไพรพัฒนาในปัจจุบันนั่นเอง กับกระท่อมหลังเล็กๆทั่วไปตามหัวไร่ปลายนา และก็ได้อยู่เพียงแค่มีแผ่นไม้กระดานปูนอน และส่วนใหญ่ท่านนั้นก็มักจะชอบเข้าป่ามากกว่า จนกระทั่งเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ได้มีอาการที่เป็นอาพาธ ศิษยานุศิษย์นั้นได้นำส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ และหลวงปู่ก็ได้ละสังขารก่อนจะถึงจุดหมาย และท่านนั้นก็ยังเป็นอริยสงฆ์ที่มีพลังบารมีเป็นอย่างมาก สำแดงตนในอิทธิปาฏิหาริย์ และก็ได้มีบางคนนั้นได้สัมผัสในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน และท่านก็ยังได้ออกวัตถุมงคลด้วยหลายรุ่น หากใครจะนำคาถาเหล่านี้ลองไปสวดดูก็ไม่เสียหายอะไร แต่การเจ็บป่วยนั้นไม่ใช่เพียงว่าให้คุณมาท่องคาถาเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคุณต้องไปหาหมอเสียก่อน ไม่ใช่ว่าไม่ไปหาหมอเลย แต่ว่าท่องคาถาอย่างเดียว คนนั้นก็อาจจะไม่หายก็ได้ ต้องรักษาด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เสียก่อน แต่ถ้ามันไม่หายจริงๆ ก็มาท่องคาถานี้ดู พระคาถาต่ออายุ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระจันเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระพฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระเสาร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหัง อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวา วิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา สุขโต อิติปิโสภะคะวา โลกวิทู อิติปิโสภะคะวา อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภะคะวา สัทธาเทวะมนุสสานัง อิติปิโสภะคะวาพุทโธ อิติปิโสภะคะวา ภะคะวา ภะคะวาติ ท่านผู้ฟังคะ โรคเวรโรคกรรมที่รักษาไม่หาย เกิดมาจากสาเหตุอะไร มารับฟังเป็นวิทยาทาน และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ โรคทุกโรคนั้นที่มีมามีสาเหตุ หากมองกันแต่ในสาเหตุปัจจุบันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็พอ โรคที่เกิดแต่กรรมมีอะไรบ้าง จะมองเห็นกันได้ชัดเจนตามความรู้ความสามารถของแพทย์สมัยใหม่ แต่อย่างไรก็ตาม โรคธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ หลายโรคเป็นโรคที่ต้องเจ็บป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส รักษาอย่างไรก็ไม่หายสักที ซึ่งการแพทย์วินิจฉัยไม่ได้มีอยู่หลายประการ อันได้แก่ หนึ่ง โรคมะเร็ง โรคมะเร็งนั้นมีหลายชนิด ซึ่งจะขอกล่าวโดยรวม เนื่องจากอาการของโรคมะเร็งนั้นมีลักษณะไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือสร้างความทุกข์ทรมานให้เกิดแก่ร่างกายในส่วนอวัยวะที่เป็นแล้วยังลุกลามไปยังส่วนอื่น เมื่อเป็นมะเร็งอย่างรุนแรงจนถึงขั้นลงถึงระดับน้ำเหลือง ก็จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในที่สุด โรคนี้เกิดจากกรรมของคนผู้นั้นได้เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไว้เป็นจำนวนมาก ผลกรรมจึงย้อนรอยกลับมา ส่งผลให้โรคภัยไข้เจ็บเรื้อรัง รักษาไม่หาย คือมะเร็งร้ายแรง เกิดจากกรรมเก่าและกรรมใหม่ที่ได้เคยสร้างเอาไว้ในลักษณะดังนี้ค่ะ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไว้ ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบัน หรือได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำลายชีวิต ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เช่นโรงฆ่าสัตว์ ผลิตยาฆ่าแมลง จึงได้ส่งผลให้เกิดโรคร้ายกับร่างกายที่รักษาไม่ได้ เป็นผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดมาตั้งแต่อดีตชาติ เคยสั่งฆ่าคนและทำร้ายคนให้บาดเจ็บ ถึงกับปางตาย หรือพิกลพิการได้ หรือพิกลพิการ ได้เคยทำแท้ง ฆ่าบุตรของตนเอง หรือให้เงินให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อทำแท้งให้ได้สำเร็จเอาไว้หลายครั้งหลายครา ได้เคยเบียดเบียนเงินทองจากคนมากมาย บนความทุกข์ของคนอื่น ทั้งในอดีตชาติและในชาติปัจจุบัน สอง โรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่ตลอดเวลา อาจจะเคยสร้างกรรมที่ชอบกินเนื้อสัตว์ ที่ใช้ทำเป็นอาหารแบบที่ยังเป็นๆ คือไม่ฆ่าสัตว์นั้นให้ตายสนิท หัวใจของเขาก็ยังคงทำงานอยู่ ก็ยังไม่อยากจะฆ่า เพราะมีความเชื่อผิดๆว่าการรับประทานเนื้อสัตว์แบบที่ยังมีลมหายใจ จะช่วยให้เป็นยาบำรุงร่างกาย หรือบำรุงทางเพศ ด้วยผลกรรมนี้จึงทำให้คนผู้นั้นต้องเป็นผู้ที่รับผลกรรม ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยหัวใจผิดปกติหรือพิการ สาม โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคทางเดินหายใจนั้นครอบคลุมอยู่หลายประเภท คือเป็นผู้ที่รับความยากลำบากในการหายใจ หายใจผิดปกติ เช่น ป่วยเป็นโรคเนื้องอกที่หลอดลม หอบหืด ถุงลมโป่งพอง หายใจไม่ทันและเหนื่อยง่าย หากเป็นกรรมเก่าที่ติดมาในอดีตชาติ อาจจะเกิดจากกรรมเหล่านี้ได้แก่ เคยใช้แรงงานคนหรือสัตว์หนักเกินไป เคยเป็นผู้รมควันสัตว์ให้ตายอย่างทรมาน ประกอบอาชีพที่หาประโยชน์ด้วยความทรมานของผู้อื่นทางการหายใจ เช่น ขายใบยาสูบหรือบุหรี่ ทรมาน แกล้งจับคนหรือสัตว์กดน้ำ สี่ โรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร ประกอบด้วยโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ระบบย่อยไม่ดี ลำไส้อุดตัน ลำไส้ทะลุ ลำไส้อักเสบ ถ่ายเป็นเลือด ลำไส้สั้นมาก ไส้ติ่งอักเสบ ไส้เลื่อน หรือต้องเสียชีวิตด้วยโรคอหิวาตกโรค เพราะได้เคยสร้างกรรมไว้ในลักษณะต่างๆดังนี้ค่ะ หากป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่เป็นประจำ เมื่อมองในแง่กรรมเก่าอาจเป็นเพราะอดีตชาติเคยฆ่าสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่เป็นอาชีพ โดยต้องฆ่าด้วยการผ่าท้อง ชอบใช้ฉมวกแทงพุงปลา หรือเคยสั่งลงโทษนักโทษที่เป็นเฉลยศึกให้ต้องอดอาหารและตายอย่างน่าทรมาน
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ